ก็สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 20 นะครับ มกราคม 2022 วันนี้เราจะมาอัปเดตนะครับมดตะลานมัลตินะครับ นี่นะฮะ ก็ รังนี้ค่อนข้างที่จะขี้กลัวนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เปิด หลอดเนี่ยก็เขาก็จะไปกองกันอยู่ ตรงท้ายนะครับ เมื่อก่อนจะมีไอแสบนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกเนี่ยตอนแรกมีอยู่ประมาณ2ตัวนะครับ พอสองตัวเนี่ย ตัวแรกตายไปนะครับ ก็จากที่ถ่ายคลิปนะครับ ก็ เหมือนเขาจะพยายามรื้อสำลีนะครับ แล้วก็ไปพันตัวเขาเองนะครับ ก็ตายไปแล้วก็ ตัวที่สองก็ เหมือนกันนะฮะรื้อสำลีอย่างเดียว อันนี้ก็เพิ่งตายไป รู้สึกจะเมื่อวานนะครับ ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นมดชุดแรกนะครับ สำหรับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาให้อาหารเขานะครับ ก็เป็นหนอนนก นะครับ โดยผมจะ ก็คือตัดให้เขานะครับ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บนะครับ เพราะว่า งานเขาก็มีไม่เยอะนะครับแล้วก็ มดทหารก็ ขี้กลัวกว่ามดงานอีกนะฮะพูดตรงๆมีเรื่องนี่ อยู่ติด อันนี้เลย อยู่ติดกับสำลีเลยเวลามีเรื่องนะฮะ จะให้เขาไว้2ตัวนะครับ ตัดหัวตัดหางให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บ เพราะว่ารังนี้รู้สึกว่า จะมีตัวที่โดน หนอนนก กัดขาขาดไปนะครับ ก็จะมีปัญหาถ้าเกิดว่างานเขาน้อยๆแล้วต้องมาบาดเจ็บล้มตายไปอีกเนี่ย นะครับ เราเซฟเขาให้ได้มากที่สุดนะครับ ส่วนใหญ่ เวลาผมให้ผมจะให้เขาแล้วก็ อีกวันหนึ่งค่อยมาให้น้ำหวานเขาอีกทีนะครับ จะสลับกันไปแบบนี้ ส่วนไข่เนี่ย คือเขาไม่ค่อยออกมานะผมมอง ยากนะครับ มองไม่ค่อยเห็นไข่เขาเท่าไหร่ แต่ว่า ขออนุญาตดูก่อน ไม่มีไข่ใหม่นะครับ ไม่มีไข่ใหม่แล้วก็ จะบอกว่า ตัวอ่อน ตัวดักแด้ที่เขา ตัวอ่อนที่เขา เคยมีมาก่อนนะครับแล้วผมพลาด ตรงที่ เอาสลิงฉีด น้ำหวานนะครับก็จะให้อาหารเขานั่นแหละแล้วก็ พลาดคือฉีดไปโดนไข่เขานะครับ ทำให้ไข่เขาเปียกน้ำหวานซึ่ง ตอนนั้นน่าจะเป็นน้ำผึ้งมั้ง ก็คิดว่าไม่รอดเพราะว่าวันก่อนยังเห็น อยู่นะครับแต่ว่าวันนี้ ไม่อยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะ กลายเป็นอาหารเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็มีมดทหารนะครับตัวหนึ่ง ปกติถ้าผมให้พวกหนอนพวกอะไรพวกนี้ก็จะ นั่งดูเขานี่แหละครับเพราะว่า ดูว่าเขาจะกินยังไงจะ กินไหมนะครับ นี่เราก็จะ นั่งดูเขาแบบนี้แหละครับ ว่ารังนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรังนะครับที่ ผมยังไม่เคยเห็นเขากิน หนอนนะครับ แต่วันนี้ก็คาดว่าจะเห็นเพราะว่าเราพักท้องเขามาประมาณ3วันนะครับ ก็เก็บแบบนี้แหละไม่ยุ่งด้วย คือเอาน้ำใส่ ตอนกลางคืนตอนเช้าไม่ใช่ เอาน้ำใส่ช่วงเช้าไว้นะครับกลางคืนเอาออก แต่กลับบ้านมาเนี่ยเอาออกแล้ว จะไม่ทิ้งไว้นานโดยเฉพาะน้ำที่ผมผสมเนี่ยเป็นน้ำผสมน้ำแดงนะครับ เพราะนั้นก็จะไม่ทิ้งไว้นาน ก็รอดูนะครับจะกินไหม รอคนเปิด แต่ก็ดูเขาจะผ่อนคลายขึ้นเยอะนะครับจากที่แรกๆที่มาเพราะว่า แรกๆมาเนี่ยรู้สึกว่าผมเองนั่นแหละ นะครับ อยากดูทุกวัน แล้วก็ทำให้มดเนี่ยค่อนข้างที่จะระแวงรู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับ ด้วยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับที่ว่า น้ำหวานพุ่งไปโดนไข่เขาเนี่ย แล้วทำให้ต้องย้ายรังฉุกเฉินนะครับ ก็ รู้สึกผิดเหมือนกันนะครับ นี่ก็ไข่หายไปรู้สึกจะเป็น2ฟองนะครับเป็น ระยะ ใกล้จะเป็นตัวอ่อนแล้วล่ะ นะครับ ก็น่าเสียดายนะครับแต่ไม่เป็นไรก็ เลี้ยงกันต่อไปนะครับ ก็เรียนรู้ศึกษานะครับ ทำยังไงให้เขารอด ทำยังไงให้เขามีชีวิต ที่ดีนะครับ เมื่อมาอยู่กับเรา ก็ยังไต่ไปไต่มานะครับ ไม่รู้ยังไงมดทหารก็จ้องหน้าผมอยู่เนี่ย ไม่เคยเจอกันไม่เคยเจอกันแบบ ทักทายกันดีๆนะครับ เจอกันแข่งกับฉีดน้ำใส่กูอะไรเงี้ยขออภัยที่มีคำหยาบ เนี่ยเจอกันก็ฉีดน้ำใส่กูแล้ว ลงมาย้ายรัง วุ่นวายไปหมดอะไรอย่างเงี้ย มดพวกนี้ มันก็ยังจ้องหน้าผมนะมดทหาร หลุดมาก็คงงัดกันแน่เลย ปกติมดทหารก็จะแปะอยู่ที่ฟองน้ำเลยนะครับ จะไม่ออกมาให้เห็นนะครับ ตอนนี้นี่ออกมาโชว์ตัว โชว์หัวใหญ่ๆนะครับ ตอนนี้เมื่อกี้ผมตะแคงหลอดนะฮะมันไหลเข้าไป กับอีกอัน เนี่ยมันต้องมีผู้กล้าต้องมีคนเปิด ได้สัมผัสได้ลิ้มรสแล้วไปบอกต่อเพื่อนๆหรือเอาไปแบ่งเพื่อนๆนะครับ ก็มีตัวน้อยอยู่อีกตัวหนึ่งนะครับ มุมนี้มองไม่เห็นเนี่ยมันกำลัง แบ่งกันอยู่ นี่นะฮะตัวน้อย เป็นตะลานมัลติหรือตะลานขนนะครับ ลองชิมดูแล้วจะติดใจ เนี่ย กินตัวเดียวอิ่มทั้งรังนะครับพวกนี้ จริงๆไม่ต้องให้เยอะแบบนี้ก็ได้ผมเวอร์ผมใส่ไปเยอะ นะเพราะถ้า ให้เยอะแล้ว เขากินไม่หมดเนี่ยเขาก็จะ ลากเข้าไป ส่วนในของรังนะครับไปแปะสำลีไว้ไปเก็บไว้ ถ้ายังกินไม่หมดอีกก็ มีโอกาสที่จะขึ้นรา ตอนแรกผมว่าจะใส่น้ำเข้าไปให้เขาพอดีเห็นเขากินแล้วผมก็ไม่อยากกวนนะปล่อยเขากินไป ตัวเล็กก็ มองนะครับ นะครับ เขาก็กินกันเต็มที่นะครับโปรตีน สร้างไข่ ผมไม่รู้จริงๆนะตอนนี้คือไม่รู้ว่า เราจะต้องฟีดเขาต้องให้อาหารเขาใน ช่วงเวลาไหนให้อะไรนะครับ คือก็พยายามจะหาข้อมูลอยู่นะฮะว่า ช่วง ที่มดกำลัง คือถ้าต้องการให้มดมีไข่เยอะๆนะครับ ต้องให้อะไรเขากิน ถ้าไข่ โตมาเป็นดักแด้แล้วเป็นตัวอ่อนนะฮะ เราต้องให้อะไรเขาต้องเน้นอะไรให้เขานะครับ แต่ผมก็ให้แบบนี้แหละ ให้หนอนบ้างให้ น้ำบ้างสลับกันไปนะครับ แต่ก็ใครที่ พอจะรู้นะครับพอจะเข้าใจ พฤติกรรมของเขานะครับก็ แนะนำผมหน่อยนะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมเก็บรังนี้เลยแล้วกัน จะได้ เดี๋ยวเขากินแล้วเขาก็เดี๋ยวเขาก็ไปต่อกันเองนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ ตะลานป่าหัวแดงนะครับ โอเคครับ ต่อไปตะลานป่าหัวแดงนะครับ ของ ตะลานมัลติเมื่อกี้ยังไม่มีไข่นะครับยังไม่มีไข่ใหม่นะครับ แต่ว่าป่าหัวแดงเนี่ยผมเห็นไข่ใหม่แล้วนะครับก็ตื่นเต้น รู้สึกตื่นเต้นนะครับ มีงานอยู่5ตัวนะครับ นางพญาหนึ่ง เดี๋ยวก่อนจะให้อาหารขอทำความสะอาดรังนิดนึงนะครับ นี่นะนางพญาเขา ทำความสะอาดรังหน่อยนึง มีเศษอะไรสักอย่างอยู่ ค่อนข้างดุนะครับ แต่จริงๆนิสัยมันก็ไม่ใช่ มด ที่ดุหรือก้าวร้าวนะครับ ปกป้องอาณาเขตของเขา ตัวใหญ่นะครับนางพญาเนี่ย เดี๋ยวผมเตรียมหนอนให้เขาก่อนขออนุญาตปิดไว้ก่อน มีแนวหน้านะครับแนวหน้า ทุกงานครับ เป็นมดรุ่นแรกมดที่อายุเยอะนะครับก็จะ รับหน้าที่นั้นไปนะครับเสี่ยงชีวิต ล่าเหยื่อ ก็ ไข่ใหม่เข้าไปหน่อยนะอ๋อเนี่ยนะไข่ใหม่ นะแล้วก็ ตัวไข่เขาก็ยังมีแดงๆติดอยู่นะครับแสดงว่า น้ำแดงที่ให้ไปรอบก่อนก็ยังอยู่นะครับ แต่ก็รอบนี้เดี๋ยวจะ ให้หนอนเข้าไปนะครับ บำรุงหน่อย นะ ไข่ยังแดงอยู่ก็แสดงว่าเขายังกินอยู่นะครับ ผมให้สองรังไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็อยากจะรู้ เหมือนกันว่าเขาชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับก็ สลับกัน ให้ ตัดสองท่อนบ้างยังไงบ้างก็ รอแล้วก็รอดูนะครับว่าเขา กินไหมเขาชอบไหม แต่นางพญาตะลานหัวแดงนี่ ลันลานะครับ ชอบออกมา กินเองนะครับลงมือเอง นะไม่ง้อใคร นะก็หลังจากที่ เขาเรียกพักท้องนะครับ ให้เขาพักท้องก็คือหยุดให้อาหารนะครับ ให้ นมหวานไปบ้างนะครับก็ มาดูกันครับว่าเขาจะ ชอบไหม ดูนะครับ นางพญานะครับ เริ่มก้าวเดินนางพญาก้าวเดิน แล้วทำไมมดทหารถึงจะไม่เดิน ก็พูดไปเรื่อยนะ ก็ต้องเบามือเขาหน่อยนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่า แรงเนี่ยเขาก็จะ ตกใจนะครับจะตื่นแล้ว คราวนี้กลายเป็นว่าไม่กินอาหารเลยนะครับ นางพญาถอยไปละเมื่อกี้ผมเข้าไปเขี่ย มารอดูกันนะครับ ว่าให้อาหารรอบนี้จะสำเร็จไหมนะครับ ตะลานป่าหัวแดงนี่ถ้ามอง ที่แดดเนี่ยสวยนะครับหัว แดงเลยนะครับ แต่พอมาอยู่ใต้นีออนเนี่ยแสงจะแดงเข้มนะครับ หัวจะแดงสีแดงเข้มนะครับจะมองเห็นยากนิดนึง ปกตินี่ผมจะให้อาหารแล้วก็ ปิดด้วย ไอตัว พลาสติกใสสีแดงนะครับ แต่วันนี้ก็อยากทำคลิปมาให้ดูคืออยากเห็นเองด้วยแหละไม่เคยได้เห็นเองหรอก ปกติให้อาหารแล้วก็ปิดเลย วันนี้ก็หลังจากพักท้องเขาก็ คิดว่าเขาน่าจะหิวแหละ ก็เลยคิดว่าเขาน่าจะไม่สนใจเราละ ไปสนใจกับอาหารดีกว่านะครับ แต่พอเปิดมาดูท้องก็โอ้โห ยังเป่งอยู่เลย เนี่ยนะก็ยังมีแบ่งปันอาหารที่ค้างของเก่าอยู่นะครับ ยังมีแบ่งปันอาหารกันได้ก็แสดงว่ายังไม่หิวกันมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็รอดูว่าเขาจะกินไหม ตะลานหัวแดงผมไม่แน่ใจเคยให้หนอนนกไปหรือยังนะครับแต่เลดลันน่าจะเคยให้ไปแล้ว เดี๋ยวมารอดูกันนะครับ เจอนางนะครับ ไม่รู้มาจากไหน น่าจะเป็นมดคันไฟ เดี๋ยวเก็บข้าวหลอดเลยนะครับ ส่วนตะลานป่าหัวแดง ไม่รู้จะเอายังไงเขานะครับด้อมๆมองๆอยู่นั่นแหละไม่กินสักที ที่สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวไปเท่านี้แหละครับ